สวัสดีวัยรุ่นเมกาและชาวโซเชียลแคมที่น่าเยสทุกท่านนะวันนี้ผมเจมส์เกมเมอร์นะวันนี้ผมก็จะมารีวิว clan ของผมนะซึ่งตอนนี้ clan ของผมนะฮะ รับยังรับคนนะตอนนี้สี่สิบเจ็ดคนแล้วนะครับยังเหลือประมาณสี่คนนะครับที่ผมยังจะรับยศดอกนะฮะยศบั้งไม่ได้นะเอาสักเพชรหนึ่งก็ยังดีฮะอ่ะเนี่ยก็มียศสามเพชรสามอะไรก็มี ยศดอกจะเน้นไปที่ยศดอกครับสามเพชรก็มีครับอ่ะดูครับ นี่เลยสามเพชรสามเพชรสองเพชรทองมีนะครับ ใครที่อยากเข้าบอกผมนะยศเพชรนะครับขั้นต่ำนะครับถ้ายศบ้างมาบางทีเป็นเหมือนกับว่า ยังไงอ่ะไม่ใช่ว่านะครับจะมาทะเลาะกันในแคนนะครับก็คือพอเล่นทวงแบบนี้หัวร้อนอะอะไรแบบประมาณนั้นนะครับผมก็เลยไม่อยากจะรับ อ่ายศบ้างนะครับยศเพชรนะครับเดี๋ยวผมหาห้องเล่นสักตาหนึ่งนะครับ ห้องนี้ไหม เดี๋ยวหาห้องอื่นดีกว่าห้องนี้รู้สึกว่าจะเอาเปรียบไปนะ หรือว่าจะหัวหนึ่งหนึ่งกับหัวแคนคอมโบหัวแคนคอมโบเล่นโหดมากเมื่อคืนบอ ก็ชนะไปก็มีแพ้ด้วยนะ ห้องนี้เล่นจบพอดีฮะห้องนี้ครับ ทีมเราอเวนเจอร์อ่าเล่นอยู่ อยากเล่นกลมากมา เรามาเลือกปืนกันก่อนว่าจะเอาอะไรดีแบตก็จะหมดเนี่ยตอนเนี้ย มามาจัดกันเราอ่ะสเต็ปจิงโจ้นะมาอันดับแรกเราต้องหมุนตัว ฝึกหมุนตัวให้มากๆนะครับอ่ะมาเดี๋ยวหมุนตัวแล้วก็โดดอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวใหม่เดี๋ยวหาศพต่อไปหมุนตัวแบบนี้ หมุนไปตามจังหวะนะสามารถหมุนซ้ายฝาได้แล้วแต่จังหวะคุณถนัดฝาผมถนัดซ้ายอะไรแบบนั้นผมก็หมุนเฮ้ยผมถนัดฝาผมหมุนซ้ายคุณถนัดฝาหมุนหมุนหมุนไปแล้วก็กระโดดตุ้มตุ้มเอ้าโดนหลอยเอาใหม่เอาใหม่เอ้าโดนยิงอีกแล้ว เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมกดไปแล้วผม stop คลิปไว้ลืมอัดต่อเนื่องแล้วพูดคนเดียวอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วไอสัตว์จะจบแล้วเนี่ย เดี๋ยวสเต็ปจิงโจ้นะเดี๋ยวสอนคลิปนี้เลย มามาสเต็ปจิงโจ้หนึ่ง ไหนจิงโจ้สอง ระเบิดหมอกระเบิดมาฉลาดมากฉลาดมาก เดี๋ยวผมสอนสเต็ปจิงโจ้แบบไม่มีห้องดีกว่านะ ถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ยมันจะสอนยากมันมีหลายสเต็ปนะที่ผม ใช้นะสเต็ปยิงนิ่งสเต็ปอะไรมีหลายอย่างเนี่ยแล้วแต่พูดเลยนะบ้านน้ำลายเป็นหน่อย ตุ๊บตุ๊บจิงโจ้สเต็ปจิงโจ้มา สอนสเต็ปจิงโจ้นะมาครับเรามาสอนวิสเต็ปจิงโจ้ขั้นพื้นฐานกันเลยหนึ่ง ใครที่จัดปุ่มเดินให้เป็นปุ่มวิ่งเลยนี่ปุ่มวิ่งแบบนี้นะให้จัดปุ่มแบบแนววิ่งแบบผมนะ อันดับแรกคือคุณต้องโยก โยกมุม ที่มีเหลี่ยมหน่อย อันนี้สเต็ปโยกสายฟ้าสายฟ้าซ้ายฝาเหี้ยไปสายฟ้าเหี้ยอะไรซ้ายฝาซ้ายฝาแบบนี้เลยโยกไปแล้วก็กระโดด ยิงอ่ะ โยกโยกกระโดดยิงโยก กระโดดยิงไม่จำเป็นต้องโยกตรงนี้อย่างเดียวหรอกมาโยกตรงไหนก็ได้โยกตรงนี้ก็ได้ อ่ะเนี่ยสเต็ปโยก หลายคนไม่รู้ว่าโยกนั่งนั่งโยกโยกไปเนี้ยแล้วก็ยิง เดี๋ยวเดี๋ยวนะ สเต็ปจิงโจ้ที่ผมบอกคือการกระโดดแบบหาจังหวะเพื่อนไม่รู้ว่าเรายืนตรงนี้ใช่ไหมเรายืนอยู่ตรงเนี้ยแต่เพื่อนอ่ะมันไม่เห็นว่าเรายืนตรงนี้ ทีนี้พอมันเห็นเราแล้วเราอ่ะกระโดดฟุบไปแล้วหันปืนมายิงมันตุ้มประมาณนี้เอาใหม่ นี่ครับ แล้วก็กระโดดมาแล้วก็หวดเข้าใจไหม ก็คือเราต้องหาเหลี่ยมไม่ว่าอย่างเช่นเนี่ยเราเดินมาจะถึงประตู คุณอย่าเล่นแค่เดินเรื่อยๆเดินเหมือนไก่อะเอาพูดตรงๆ คุณอย่าคิดว่าเดินแล้วยิงอย่างนั้นไม่ได้คุณต้องมีเหลี่ยม ในการเล่นของผมเหลี่ยมผมนี่คือชนะมาหลายคนแล้วแต่ผมไม่พูดนะฮะ พี่ชนะมาหลายคนแล้วครับเดี๋ยวพี่จะสอนนะเนี่ยอย่างเช่นเพื่อนอยู่ตรงนี้ คุณอยู่หน้าประตูคุณทำยังไงล่ะที่จะยิงโดยที่คุณไม่เดินแบบนี้ ถ้าคุณเดินไปแบบนี้มันเห็นว่าเราจะจะเดินมามันยิงปั้งเราตายถูกไหม เราวิ่งมาแล้วกระโดดแล้วก็ยิงเข้าใจไหมการกระโดดนี่มันไว เพื่อนไม่ทันเราด้วยซ้ำเรากระโดดไปโดดมาแบบเนี้ยอืม อืม โดดไปโดดมา อ่าหัดโดดไปโดดมาบ้างหัดวิ่งบ้าง อ่าวิ่งแบบเนี้ย แล้วก็หมุนตัว อ่ะ วิ่งหมุนตัววิ่งหมุนตัวกระโดดนั่งก็สำคัญครับ เอาใหม่เอาใหม่ ถ้ามาถามผมท่าไม้ตายของการเล่นสเต็ปนี้คืออะไร อ่ะผมสาธิตให้ดูแล้วกัน ผมจะอันนี้เป็นคน นี่เป็นคน ท่าไม้ตายของมันคือคุณอยู่ตรงนี้ใช่ไหม คือทางไหนทางหนึ่งไม่ว่าคุณจะอยู่ทางนี้ หรืออยู่ทางนี้ แต่ผมอยู่ทางนี้นั่นมันอยู่ตรงนั้นใช่ไหม คุณวิ่งมาคุณต้องชิดนี้มาเลยชิดแล้วก็กระโดดมาปั้งประมาณนี้คือวิ่งมา คุณเห็นมันอยู่บริเวณนั้นใช่ไหม คุณวิ่งฟุบแต่มันยังไม่โผล่มานะ วิ่งมาชุบแล้วก็ฟุบพอนี้ชิดปุ้งยิงมา ถ้าไม่ตายนี่นี่คุณชิดมามันจะไม่เห็นว่าคุณอะกำลังวิ่งแต่ถ้าคุณวิ่งมาแบบนี้อ้าวไอ้เหี้ยมีคนมามันยิงเราตายถูกไหม อ่าวิ่งมาฟุบชิดชิดนี้ครับแล้วโดดปั้งยิง สามารถโดดได้หลายครั้งโดดแบบนี้ฝึกโดดจำจำเอา อ่า อยากบอกว่าสเต็ปจิงโจ้มีหลายวิธีมากนะไม่ว่าจะเป็นการกระโดดยิงนั่งกระโดดยิงนั่ง อีกวิธีหนึ่งคือการเห็นศัตรูที่อยู่บริเวณสมมตินี่คือศัตรูอยู่นั่นนะ คุณวิ่งมา คุณกระโดดนั่งชุบททีแรกคุณนั่งแล้วยิงโดนไปแล้วแล้วคุณกลับหลังมาอีกทียิงอีกทีหนึ่ง ฟุบฝึกฝึกจำแล้วยิงแบบนี้จำแล้วยิง คุณจะเก่งเองจริงๆโอเคสำหรับวันนี้สเต็ปจิงโจ้ผมมีแค่นี้นะครับ สวัสดี